ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมรับฟังครับผมเอามื้อนี้มาตามต่ออ่าโค้งสุดท้ายของเจ้จินดาแล้วครับเด้อเพิ่นมีข่าวสารมาบอกเนาะสำหรับเจ้จินดาเนาะครับเนาะอ่าเป็นตัวใดไปรับชมรับฟังนำกันครับผมเนาะเพิ่นไปวัดหลวงพ่อใหญ่อยู่ทางอ่าบึงกาฬนะครับเนาะอ่าฝรั่งอ่าสื่อสารของเพิ่นเนาะอ่าให้โชคให้ลาภอ่าผู้ใดมักก็จังลงทุนนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเนาะไผบ่มักก็ผ่านครับผมที่เนี่ยอ่าฝรั่งเพิ่นสื่อสัมผัสผ่านร่างเจ้จินดาครับผมเนาะอ่าไปเบิ่งบรรยากาศนำกันเจเพิ่นสิเล่าสู่ฟังนะครับเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับด่วนสุดๆครับผมมาแบบด่วนๆเด้อสำหรับอ่าเจ้จินดาล่าสุดนะครับเนาะเอาไปรับชมบรรยากาศนำกันครับ
รวดเลยเพิ่นบอกว่า อ่า ไปวัดหลวงพ่อใหญ่บึงกาฬมาเมื่อวานนี่เนาะ
เมื่อวาน
จ้าแมนแล้วก็แล้วก็มีฝรั่งตายอยู่ในเรือน่ะ ในในวัดหลวงพ่อใหญ่อะค่ะ
ความจริง
แมน
ฝรั่งตายอยู่หัน
แมนฝรั่งตายแล้วก็มีลูกน้ำจมน้ำอยู่ในเรือใหญ่นะคะ
บวชอ่ะ
อยู่อยู่วัดวัดหลวงพ่อใหญ่บึงกาฬ
โอ้โอ้มันมาอย่างเหรอโดนไปเป็นตำนานบ่
นี่แหละค่ะนี่นี่แหละค่ะรูปรูปที่เบิ้งอยู่ไป
เป็นตำนานมันมามันบ่
บ่ได้เป็นตำนานเป็นเรื่องจริงแล้วก็ตายจริง
โอ้ครับผม
แล้วก็มีมีเรืออะไรๆที่ถ้าใครถ้า เอฟ ซี คนไหนที่เคยไปวัดวัดหลวงพ่อใหญ่บึงกาฬแล้วจะรู้ว่าจะมีเรือสมัยโบราณนะคะ
ครับอืม โอ้อยู่หัน
ใช่ และทีนี้ และทีนี้ฝรั่งก็มาสื่อทีนี้ฝรั่งอ่ะ พูดภาษาอังกฤษหมดเลย
โอ้
อันนี้เล่าให้ฟังนะคะ
อ้าว ครับผม
เมื่อวานนี้ฝรั่งพูดภาษาอังกฤษหมดเลยเขาบอกว่าเขาน่ะ ตอนตอนนั้นมีเลขอ่ะแปดสี่สองแล้วแปดสองสี่นะคะ
ครับ
ที่เขาบอกหวยถูก แล้วคนไทยก็จะเอาอ่ะชุดไทยไปให้ไปถวาย
ครับผม
แล้วก็เอาน้ำแดงไปถวายค่ะ
อืม
แต่ทีนี้ฝรั่งบอกว่า
<laughs>
ไม่ชอบ
เออมามักเนาะ
ใช่ค่ะ คือคือใส่ไม่เป็นเลย
ครับผม
ไม่ฉะนั้นเมื่อวานนี้จินดาไปก็เลยพูดภาษาอังกฤษหมดเลยอ่ะจริงๆแล้วตัวเองพูดไม่ได้เลย
โอ้คือเพิ่นมาซื้อเขา
แม่นจ้ะเพิ่นบอกว่าดีใจแห้งที่จินดาไป
เออ โอ
เพราะว่าสิได้รู้ว่า
้ เพิ่นซื้อผ่านเฮาได้
เพิ่น เพิ่นเพิ่นผ่านเฮาได้แล้วเว้าภาษาอังกฤษคนก็ลุมเต็มเลยอะค่ะ
เออ โอ
เพิ่นเว้าภาษาตั้วเลขมาบ่ครับเว้าเป็นตัวเลขมาบ่
อัน เพิ่นก็บอกตัวเลขมากค่ะ
เว้าเป็นภาษาอังกฤษมาคือกัน
อืม
แม่น
เพิ่นซื้อบอกคือกันตัวเลข
สวัสดีค่ะ พี่รัฐ
อืม
คอยคอยจะเว้าให้เจ้าฟัง เจ้าเคยไปวัดหลวงปู่ใหญ่บึงกาฬบ่
ปูใหญ่
ที่แตะกอนเพิ่นบอกเลขสออันแปดสองสี่น่ะ
แปด
อืม
และที่นี่ที่มันมีมียิ่งอันชักปุ๊บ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 อยู่ในเรือน่ะ
สองสี่
ที่นี่ฝรั่งในหันเพิ่นตายอยู่ในหันเพิ่นตายในน้ำเนาะแล้วที่นี่เรือมันก็เลยมาโผล่อยู่อันจังหวัดบึงกาฬหลวงพ่อใหญ่
อืม อืม
ค่ะ
จ้ะแล้วที่นี่คนไทยก็เข้าใจว่าเรือนั้นมันสิมีผีสิงอีหยังนี่สินะแต่ว่าเพิ่นน่ะเป็นฝรั่งเดี๋ยวนี้นะ
เออคนตายใส่เนาะ
อืมอ่ะ
ฝรั่งน่ะอันทั้งเบิดน่ะหกคนที่ตายอยู่นั่นนะคะ
ตายอยู่ในเรือ
ตายหก
แม่นตาย
เลือลม
เรือล่มพายุมาอย่างรุนแรงเพิ่นบอกข่อยเมื่อวานนี่บัดนี้ทั้งเบิดน่ะอยู่ในทานอน
เจ้าเจ้านิมิตเห็นแมันบ่
ไปซื้อเลยเมื่อวานนี่บอกภาษาอังกฤษล้วนๆเลย
บ่โถ
อืม
ถามแม่น้องสกายเด้อ
<laughs> ฟุตฟิตโฟไฟ
เออ
แม่นพูดผิดโปรไฟล์แล้วเป็นไปได้จังใดแ
ได้เจ้
อา
ม่หน้าตา
เออ
จินดา
เล่าเล่า
จินดาจบก็ได้
<laughs>
ว่า
อืมอืม
บ่ฮู้จักเลยบ่ได้เว้าภาษา
เออ
เว้า
อังกฤษจักเที่ย
เออ
เว้าภาษาอังกฤษได้เลย
ก็คือคล่องเลยเมื่อน่ะ
แม่ แม่น้องสกายถามแม่น้องสกายเด้อ
นั่นคนขี้งข่อยลุกเลย
เพิ่นบอกว่าเพิ่นบอกเลขนี่นะหันน่ะถูกแต่ว่าคนไทยน่ะมักเอาลูกชายเพิ่นกับบ่แม่นกุมาร
อืม
ไม่ฉะนั้นน้ำแดงน้ำเขียวเพิ่นโนไลเพิ่นบ่กินบ่เป็น
อืม
บาดนี้ฝรั่งน่ะเพิ่นก็บ่มักสุดไทยก็ใส่บ่เป็น
ค่ะ
แม่นเพราะฉะนั้นคนไทยน่ะเข้าใจผิดเอาผ้าไปสวดให้เพิ่นเพิ่นก็ฟังบ่รู้เรื่อง
ครับผม
อืม
เพิ่นเลยเพิ่นดีใจแฮงว่าข่อยไปอยู่หัน
โอ้
เล็บคันเลขตัวนี้เขาเนี่ยถ้าเลขตัวนี้เขาเฮ็ดนำได้บ่เพิ่นว่า
โอ้
เฮ็ดบุญแน่เฮ็ดพาสปอร์ตหก
โอ้
เฮ็ดหกแล้วก็มีเครื่องบินน้ำพร้อมแล้วก็มีสูทฟาร์มขาวซื้อไม้กางเขนไปให้เพิ่นแน่
โอ้เพิ่นเพิ่น
อืม
เพิ่นจะกลับประเทศ
ศาสนา
อืม
มันนี่ข่อยก็ถามว่า where you come from เพิ่นก็ตอบบ่ฮู้บ่จักมึงในขนข่อยลูกพุ่นน่ะ
มา อืมครับผม
ข่อยก็บ่จักประเทศนี้จับมือละหอมแก้มเพิ่นว่า
เออ
ข่อยก็เลยว่ายุโรป <laughs>
<laughs>
เออเพิ่นบอกว่าตอนเช้าอ่ะอ่ะตอนเช้าน่ะเพิ่นมากิน coffee พวกอ่าไข่ดาวพวกอันพวก
อืม เออ
เบรกฟาสต์
ไข่ดาวเฟรนช์ฟรายพวกแฮมอีหยังนี่ค่ะ
แฮม ครับผม
แล้วก็ตอนบ่ายบ่ายสองบ่ายหนึ่งโมงเพิ่นสิ relax
อืม
อืมแต่คนไทยบ่เข้าใจเอาแต่น้ำแดงกับสุดไทยไปให้
มาบ่ เออมันแต่
อืม
ตอนนี้
แนวเออเต
เพิ่นหิวแห้งค่ะเพิ่นอยากกลับประเทศ
เพิ่นหิว อืม
อืม
เพิ่นว่า
เพิ่นวิญญาณเพิ่นมาอยู่หัน
แสดงว่าเพิ่นมาสื่อสารมานี่กับเจ้
แม่น จ้ะ
ได้เพิ่นอยากเว้าอยาก
เพิ่นอยากเว้าแล้วก็เฮ็ดพาสปอร์ตเอาเอาแบบปลอมก็ได้นะ
เฮ็ดพาสปอร์ตให้เพิ่นแหน่
หกหก แล้วก็ซื้อของเพิ่นต้องถามแม่น้องสกายเด้อแม่น้องสกายจดไว้อยู่
เจ้
จ้าเพราะว่าเว้าเมื่อวานนี่ซื้อภาษาฝรั่งเราเรามันจิมมี่อีหยังจักอย่างนี่แหละค่ะ
อืม
ชื่อเพิ่นน่ะติ
แม่นนะคะ
จิมมี่
จิมมี่
อืม
โอ้อันบัดนี้คนอยู่นำบ้านนั่นเพิ่นก็ว่าแม่นอีหลีเป็นบ่
อืม
แม่น
ฝรั่ง
ฝรั่งตายมีฮอดกระดูกมีฮอดอันมีฮอดก้ระดูกแล้วก็มีฮอดอ่าพวกป่วยพวกซ้ำ
โอ ครับผม
พวกอ่าของเล็กๆเล็กน้อยแต่ว่าเพิ่นบอกว่าฝรั่งน่ะมักอ่า
อืม
อหย่างซิก้า
อ่าบุหรี่
บุหรี่ยาวๆ
เออเออกอกยังไง
เวลาเพิ่นนั่งอยู่ในเรือแล้ว เพิ่นต้องใส่กางเกงขาสั้น
อืม
อืม
ใส่แว่นดำแล้วก็หมวกสีขาวใส่เสื้อบ่ติดกระดุม
อืม
คนไทยเอาแต่ชุดไทยไปให้เพิ่นว่า
<laughs> นึกว่าเป็นนะเจ้ปลาสลวงว่าสันเจ้
<laughs> นุ่งบ่เป็น ส่วนมาดามเนี่ยส่วนมาดามนี่สิใส่เสื้อสายเดียวค่ะเพิ่นว่า
อืมอาบแดดเนาะ
แม่น แต่ว่า บอกไปก่อนเด้อค่ะเด้อ อันนี้ คันมากกระจัดน้ำเนาะ
ค่ะ
อืม
เพิ่นว่าเลขตัวนี้มันสิออกแล้วก็ซอยไปเฮ็ดบุญน้ำเพิ่นแน่
มีหมองว่างบ่ล่ะ
ไม่หมองวางบ่
นั่งแทรกกลางระหว่างเจี๊ยบกับมหาเฮงนี่ล่ะ
หาหมองว่างให้ตามสบายเลยอย่าบังเขียนมึงมึงก็อันมือนั่นเอง เอาไหมเอาไหม
เอาอันนี้ก็ได้เจ้
ฉันว่างให้เอา
สวัสดีค่ะ เจ้จินดา
สวัสดีค่ะ
จวดจาดฟาดบึ้ม
เอาแว่นไผบ่คือไปเศร้าของเจ้าบ่
รักแว่นเพิ่นน่ะบ่
มันคือของข่อยไร
สวัสดีค่ะเจจินดา
หมดคู่เลยว่าทีนี้
ฝรั่งซื้อหมู่บ้านนี่ มันสิออกอีหลีซอยไปเฮ็ดบุญน้ำเพิ่นแน่
แปดหกสี่กับห้าหนึ่งว้า
คือของพี่รัฐเลยตัวน่ะแปดหกสี่น่ะ
จ้ะ
แบบมานี่ตบมือสวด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 
แปดหกสี่แล้วก็ห้าหนึ่งนะคะเลขของเจจินดา
อันนี้มาแต่ไสนี่
มีอยู่ในเรือค่ะ อยู่ในเรืออ่าหลวงพ่อใหญ่บึงกาฬ
เอ้า วงเล็บอิหยังนะคะเจ
เขาบ่รู้บ่คือกัน
อันนั้นของเพิ่นของมหาเฮง
อืม อ๋อ
บ่แม่นได้ไหมค่ะ
วงเล็บเห็นไหมในวงเล็บเห็นไหม
บ่บ่มาแหงเฮงเราเขียนไว้
บ่
ผมเขียนฝรั่งครับ
มหาเฮง
โอ้ฝรั่ง
อืม
อันนี้อยู่ในเรือหลวงพ่อใหญ่บึงกาฬ
ฝรั่งซื้อเพิ่น
อ๋อ
เพิ่นบอกว่า
มาหาจากหน้อยเนี่ย
เพิ่นบอกว่าคันคันถือให้ไปเฮ็ดบุญน้ำเพิ่นซอยเหลือเพิ่นแน่เพิ่นอยากได้ผ้ามขาวถือไม้กางเขนแล้วไปสวดแล้วก็พาสปอร์ตหกคน แล้วก็ไปยุโรป
ค่ะ แปดหกสี่กับห้าหนึ่ง
อืม
ครับผม
ค่ะ
คือเพิ่นซื้อให้ตัวนี้เนาะเจ้เนาะ โอ้วัดอิหยังก็เจ้เพิ่นเพิ่นเพิ่นย้ำให้นะ
วัด วัด หลวงพ่อใหญ่บึงกาฬ
หลวงพ่อใหญ่บึงกาฬ
จ้ะถ้าใครไปวัดนี้จะรู้ว่าจะมีเรือลำใหญ่จริง
เอา ครับ หลวงพ่อใหญ่บึงกาฬเนาะ
ๆอะ
อยู่ในตัวเมืองบึงกาฬเนี่ยบอกครับ
แม่นนะคะอยู่ในริมโขง
หลวงพ่อใหญ่บึง
เพิ่นเป็นพระฝรั่งค่ะตอนเช้าเพิ่นจิมักอ่า อ่า eat coffee
อืม
อืม
เฟรนช์ฟราย
กาแฟ เบรกฟาสต์
แฮมอ่านั่นแหละนั่นแหละข่อย
<laughs>
โอ้เจ้จินดาพูดภาษา
ก็บ่เข้าใจ
อ่า
อังกฤษแล้วค่ะ
แต่ภาษาอ่าแต่คนไทยเข้าใจว่า
อืม
แต่คนไทยเข้าใจว่าเพิ่นน่ะเป็นกุมารเพิ่นบ่แม่นเอาแต่ชุดไทยไปให้เพิ่น
อืม
ตอนนี้เพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่มีฮอดเสื้อใส่
อืม
อ๋อมันเป็นฝรั่ง
เพิ่นเป็นฝรั่ง I no have shirt I hungry too much จินดา ข่อยไปกิ ข่อยเว่าความขี้ให้ข่อยไปกินอาหารฝรั่งเมื่อวาน ข่อยเข้าร้านอาหารฝรั่งเฟรนช์ฟรายปลากุ้งเสยกินแบบว่าบ่มีพริกเลย
ค่ะเออหมู่ว่านนี่เนาะ
แม่น ขอความช่วยเหลือเฮ็ดนำเพิ่นได้บ่เฮ็ดบุญ
ได้ได้ได้
เฮ็ดบุญใหญ่เพิ่นว่า
ได้ได้ขอให้
คันเลขถูกก็ได้เฮ็ดอยู่นี่ล่ะค่ะ
ขอให้ ขอให้ออกมา
บัดนี้ข่อยก็เว้าภาษาอังกฤษบ่เป็นเนาะ I no have money boss เจมี่อีหยังสักอย่างนี่แหละ
บ่
มาดามข่อยว่าสิเนาะ
อืม
I want I want อ่า number Thailand อ่า <laughs> ข่อยก็บอกว่าสิเนาะ Win have money is okay I go come back with say you ข่อยว่าข่อยก็เว้าซ้ำนี่เนาะ I know speak English แม่น้องสกายก็หัวอยู่พุ่น
เข้าใจแล้วเพราะว่าเพิ่นนั่นบ่แม่นเจ้จินดาเด้ตอนนั้นแม่นบ่ คือเพิ่นมาสื่อสารกับเจ้าได้แม่นบ่